ยังมีเรื่องราวดีๆที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับใครเป็นจิตอาสาบ้างยกมือขึ้นนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวานนี้นะครับนายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจิตอาสากำลังใจพัชรธรรมที่โรงเรียนบ้านเชียงรากน้อยหมู่ที่3ตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยจิตอาสา
ค่ะ
904 จิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมสำหรับจิตอาสาพัฒนาภายใต้โครงการกำลังใจพัชรธรรมมีกำหนดการทำกิจกรรมในวันที่ 27-28 มีนาคมประกอบไปด้วยการพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดทาสีโรงเรียนบ้านเชียงรากน้อยและปรับปรุงลานกีฬาสภาตำบลเชียงรากน้อยอันเป็นสาธารณประโยชน์แก่ชุมชนและเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนทุกคนทุกฝ่ายต่างตระหนักและให้ความสำคัญในการดูแลพัฒนาชุมชนให้มีสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพที่ดีในระยะยาวต่อไปด้วยนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่เองเมื่อวานนี้ครับ
ค่ะ